อันนี้นะคะเซตนี้นะจาก830 บาทนะคะ830 บาทเหลือ500 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้เซตนี้เป็นแชมพูลดผมร่วงปลูกผมนะคะผมงอกคุณควรใช้ยาย้อมผมแต่ถ้าผมร่วง ผมหัวจะโกนผมล้านอ่ะหัวล้านอ่ะใช้ชุดนี้ ในครีมนวดตัวเนี้ยมันจะมี เทียนกิ่งหรือเฮนน่าอยู่นะคะเหมือนหัวเราเนี่ยถ้างอกทั้งหัว ต้องย้อมผม แต่ว่าตัวเองก็เลือกใช้ที่มันเป็นยาย้อมผมที่มันไม่มีพวก ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อ่ะ อันนี้เป็นแชมพูประคำดีควายนะคะแก้พวกรังแค อาการคัน แชมพูประคำดีควายอัญชันนะคะมันลดอาการคัน ลดอาการร่วงของผม เนาะแล้วก็ทำให้ผมดกดำ อันนี้เป็นแชมพูที่ทำมาจากอัญชันแล้วก็เทียนกิ่ง พูดง่ายๆก็คือเฮนน่าค่ะเทียนกิ่งกับเฮนน่าตัวเดียวกันเนาะตัวนี้ เฮนน่าเขาเอามาทำยาย้อมผมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราใช้เนี่ยตัวเฮนน่าเนี่ยมันก็จะเกาะเส้นผมเราก็ทิ้งมันไว้สักนิดนึงเป็นไงคะผมของเราที่มันงอกเอาเส้นอ่อนนะคะเส้นผมอ่อนๆเนี่ยมันจะกลับมาเป็นน้ำตาลแต่ว่าถ้าเส้นใหญ่ๆแข็งๆอ่ะมันก็ไม่กลับนะคะมันก็จะขาวอยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเซรั่มนวดพอเราสระเสร็จนะคะสระเสร็จฉีดใส่ตรงไหนที่เราอยากให้ผมมันขึ้นมันงอกแล้วก็ใช้มือเป็นไงคะนวดนวดคลึงคลึงนวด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 